สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน เจอกันอีกครับผมกับช่างนุพารวย ผีปอบมาบอกเลข เว้าแล้วขนคิงลุก นี่เป็นคำเว้าของลุงคม เพิ่นได้ฝันนะครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันนั่น คันบ่เป็นผีหรือว่าเป็นผีปอบแท้เพิ่นว่า มาหาเพิ่นฮอดบ้าน สำหรับมื้อนี้นะครับก็สิได้เอานะครับ เรื่องราวความฝันนะครับของลุงคม เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในคลิปนี้ หรือว่าในวันนี้นะครับแล้วก็เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับพอดีนะครับ ก็ได้ไปพ้อกันนะครับกับลุงคมนะครับเราเพิ่นได้มาเพิ่นว่าเพิ่นได้มานะครับตัดผมก็เลยได้ถามนะครับคุณลุงนะครับก็ถือว่าเป็นอีกคนนึงนะครับที่ว่าเพิ่นก็อยู่ถือว่าเพิ่นอยู่ไฮ่อยู่สวนนะครับส่วนมากเพิ่นก็อยู่สวนยางเพิ่นกรีดยาง มื้อนี้ได้เข้ามานะครับได้เข้ามา ก็เลยได้ถามนะครับความฝันคุณลุงเพิ่นก็บอกว่า ฝันใหม่ๆหมาดๆฝันเมื่อคืนนี่ล่ะเพิ่นว่านะครับ ก็ถือว่าคุณลุงนี่ก็เป็นอีกคนนึงนะครับเนาะที่ว่าเพิ่นฝันแม่นนะครับผม แล้วก็มาพ้อกันนะครับมื้อนี้ก็ถือว่าบรรยากาศดีๆนะครับเนาะอยู่ด้านหลังก็หญ้างามนะครับเนาะบรรยากาศดีๆลมเย็นสบายนะครับนี่ก็ถือว่ากำลังดีนะครับบ่หนาวเกินไปหรือว่าบ่ร้อนนะครับเนาะ อ่ะนะครับเนาะสำหรับนะครับ ความฝันของคุณลุงนะครับที่เพิ่นได้เล่าให้สังหนูฟังนะครับเพิ่นฝันว่า เพิ่นว่านั่น เพิ่นฝันว่าบ้านเพิ่นนั่น เป็นร้านตัดผมนะครับเพิ่นว่าเป็นเป็นร้านตัดผม บ้านนี้เพิ่นก็ตัดนะครับเพิ่นตัดแล้วผู้หนึง บ้านนี้คนที่สองนะครับมา ปรากฏว่า เป็นผู้เฒ่าเป็นผู้เฒ่าผู้หญิงนะครับเป็นผู้เฒ่าผู้หญิงคนผิวดำเพิ่นว่าผิวดำ ย่างเข้ามานะครับย่างเข้ามา แล้วมานั่งลงนะครับสิมาตัดผม บาดนี้นะครับเนาะเพิ่นก็บ่ได้ปากบ่ได้หยังกันพอนั่งแล้วเพิ่นว่าเพิ่นกำลัง เพิ่นสิคลุมผ้านะครับคลุมผ้าตัดผม ปรากฏว่าผู้เฒ่าผู้นั้นนั่น เพิ่นน่ะ หันหลังนะครับเพิ่นหันหลังมาประมาณนี้ล่ะเพิ่นแนมเพิ่นก็ว่าเพิ่นเดมือไปข้างหลังนะครับเนาะ เดมือไปข้างหลัง สอดทะลุ เบาะตัดผมน่ะโต๊ะตัดผม มาเพิ่นก็คิดนะครับเนาะเพิ่นก็คิดว่า แม่ใหญ่นี่นี่ สิจับหำเพิ่นบ่เพิ่นว่า คุณลุงเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ตกใจเนาะเพิ่นก็เด้งเด้งตัวออกไปเพิ่นว่าเพิ่นก็เด้งตัวออกไปปรากฏว่า บ่ได้จับตัวนั้นนะครับมาจับหม้องเสื้อหม้องเอิกนี่เพิ่นว่าจับดึงไว้จับดึงเสื้อนี่ดึงไว้เพิ่นว่าดึงไว้ บาดนี้นะครับ เพิ่นก็เลยได้เว้าเว้าพอจับแล้วพอดึงเสื้อแล้วเพิ่นก็เลยได้เว้าหยังกันนี่ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นก็จำบ่ค่อยได้เพิ่นว่าช่วงที่เพิ่นเว้ากันนั้น เพิ่นก็เลยว่า บ่ตัดผมดอกเพิ่นว่าผู้ผู้หญิงผู้นั้นผู้เฒ่าผู้นั้นเพิ่นว่าบ่ได้มาตัดผมดอก บาดนี้เพิ่นก็เลยเอ้อเอามือออกแล้วก็ ย่างออกไป นะครับย่างออกไป พอย่างออกไปนั่น เพิ่นก็คิดเนาะเพิ่นปกตินั่นเพิ่นว่า อ่าในในความฝันเพิ่นนั่นเพิ่นว่าปกตินั่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่ตัดผมผู้หญิงเพิ่นตัดแต่ผมผู้ชายเพิ่นว่า แต่ผู้นี้ก็แปลกย่างเข้ามาแล้วเพิ่นสิตัดให้ บาดนี้นะครับเพิ่นก็เลยว่าย่างออกไปคือกันข้างนอกเพิ่นก็เลยว่าไปนั่งล้างมืออยู่ด้านหน้าเพิ่นว่า นั่งล้างมืออยู่ด้านหน้า ผู้เฒ่าผู้นั้นก็จ้องเพิ่นเพิ่นว่าตา ตาขึงตาเหลือกตาหลนเพิ่นว่าจ้องกึกใส่เพิ่นเพิ่นก็เพิ่นก็คิดในในใจบาดนี้เพิ่นก็มาคิดว่าห้วย แม่ใหญ่นี่เลาเป็นปอบบ่ หรือว่าเลาเป็นผี เลา สิมาตัดผมเพิ่นก็คิดเพิ่นก็คิดได้บัดนี้เพิ่นก็บ่ย้านเนาะเพิ่นก็คิดตั้งหลักได้แล้วเพิ่นก็ว่า คันบ่แม่นปอบคือสิเป็นผี เพิ่นก็เลยนะครับ เว้าเล่นนะครับเว้าเล่นแล้วก็ว่าเว้าเล่นแกล้งไปนั่นล่ะว่า อั่นยายเจ้ารู้จักเลขอยู่บ่เพิ่นว่าจั่งซี้เจ้ารู้จักเลขอยู่บ่ เลขสิออกตัวใดงวดนี้ ลุงคมเพิ่นถามนะครับถาม แม่ยายคนนั้น จักแม่นปอบหรือว่าแม่นผี เพิ่นก็เลย เว้ามา ห้าหนึ่ง แม่ใหญ่นั่นผู้นั้นเพิ่นเว้าเพิ่นก็พักไปบาดนี้คุณลุงเพิ่นก็ยิ้มใส่ พักหนึ่งแล้วก็เว้าออกมาอีกตัวที่สองเพิ่นว่า หกห้า เพิ่นว่า บาดพอหลังจากหันสองตัวแล้วเนาะครับสองตัวเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็ ผู้เฒ่าผู้นั้นเว้าแล้ว เพิ่นก็เลยย่างไปย่างหนีไปคุณลุงเพิ่นก็บ่ได้สนใจเพราะเพิ่นก็นั่งล้างมืออยู่หน้าบ้าน เพิ่นก็เลยนะครับนี่ล่ะเพิ่นว่าเรื่องราวความฝันที่ว่าคุณลุงเพิ่นฝันใหม่ๆหมาดๆนะครับเนาะบาดนี้ฝันแล้วตื่นเช้าขึ้นคุณลุงก็มาตัดผมอีหลีนะครับปกตินี่คุณลุงเพิ่นว่า เพิ่นนั่นเป็นอาชีพของเพิ่นก็คือกรีดยางนะครับเนาะกรีดยางบ่ได้มีแม่นว่าอาชีพตัดผมดอกนะครับเนาะเพิ่นฝันแล้วนะครับตื่นเช้ามาเพิ่นก็เลยได้มาตัดผมแล้วก็ได้มาพ้อกันนะครับกับช่างนุก็เลยเว้าสู่ฟังนะครับเพิ่นบอกว่า ได้ฝันนะครับเนาะเพิ่นว่าห้วย คันบ่แม่นผีก็แม่นปอบแล้วเพิ่นว่านึกว่าแต่มันสิจกกินไส้พุ่นล่ะเพิ่นว่า จกกินไส้ แต่แท้มันบ่แม่นเพิ่นดึงเสื้อซื่อๆนะครับเนาะเพิ่นก็เลยออกไปแต่เพิ่นว่า ท่าทางหน้าตานั่น หน้าตาขึงขังนี่เพิ่นว่าตาเหลือกตาหลนใส่เพิ่นนี่ว่าแต่สิกินกันพุ่นละนะครับแต่คุณลุงเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็บ่ได้ย้านเนาะในความฝันน่ะเพิ่นก็บ่ได้ย้าน นะครับเพิ่นก็เลยคิดว่าห้วย หรือว่า เพิ่นก็เลยสิมาให้โชคให้ลาภบ่นะครับ คุณลุงเพิ่นคิดคิดว่านะครับเนาะเพิ่นก็นะครับได้บอกตัวเลขพร้อมนะครับเนาะสองตัวนั้นก็คืออยู่สองหางก็ว่าได้นะครับ ผมกับสำหรับนะครับบัดนี้นะครับก็จะได้มาสรุปตัวเลขแนวทางนะครับ ผมที่ว่าลุงคมนะครับเพิ่นได้เอามาฝากนะครับในมื้อนี้หรือว่าในงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมกับถือว่าขันบ่แม่นผีก็เป็นปอบแล้วเพิ่นว่าให้มาเพิ่นบอกมาก็คือ ห้าหนึ่ง และ หกห้า นะครับผมหรือว่านะครับการระวังไว้นำแน่นะครับเนาะอ่าสำหรับเลขหกกับเลขเก้านะครับเผื่อมันปีนหัวอาจจะเป็น เก้าห้าก็ได้นะครับเนาะสำหรับตัวหลังนะครับตัวท้ายที่ว่าเพิ่นได้บอกนะครับบัดนี้นะครับอ่าคุณลุงเพิ่นว่าถ้าว่าอยากได้สามตัวเพิ่นก็ให้มาแล้วก็คือว่าจับนั่นล่ะสอง สองตัวนี่ล่ะใส่กันเลย คุณลุงว่านะครับอาจจะเป็นห้าหนึ่งหกนะครับ ห้าหนึ่งหกหรือว่าห้าหกห้าหรือว่าอาจจะเป็นหนึ่งห้าห้านะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะสำหรับเลขหกกับเลขเก้ากลับไปนำแน่กันแล้วกันนะครับเนาะกันไว้นะครับแต่สำหรับผู้ใดมีงบหน่อยก็สามารถนะครับเอาเป็นแข็งๆก็ว่าได้นะครับเนาะสองตัวแข็งๆก็ว่าได้หรือว่าห้าหนึ่งแล้วก็หกห้านะครับเพิ่นบอกว่าโอ้นะครับฝันนะครับโดนโดนฝันเทื่อบ่ได้นะครับเนาะเพิ่นก็ว่าฝันรอบนี้ก็คิดว่าเพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภแท้ในงวดนี้วันที่สิบหกนี่ก่อนปีใหม่นะครับเพราะว่าคุณลุงเพิ่นก็แกล้งถามเนาะเพิ่นก็ว่าว่าผู้เฒ่าผู้นี้หรือว่าผีผู้นี้นี่เพิ่นฮู้เลขบ่ก็ปรากฏว่าเพิ่นก็ได้เว้ามาอีหลีนะครับสองตัวนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับกับมื้อนี้นะครับเนาะกับบรรยากาศดีๆนะครับผมลมเย็นสบายสำหรับนะครับผู้ใดเขามารับชมแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องช่างนุพารวยนำแน่กันแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ